สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระ เป็นประเด็นฮอตและฮิตที่สุดณเวลานี้ก็ว่าได้กับโครงการแจกเงินให้คนละ 10,000 บาท เรียกชื่อโครงการว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทของทางพรรคเพื่อไทย ซึ่งก่อนนี้นะครับ ตอนที่ทางพรรคเพื่อไทยเขาได้หาเสียงไว้นะครับ ตอนเลือกตั้ง และบอกว่าถ้าทางพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล ทางพรรคเพื่อไทย มีนายกรัฐมนตรีจากทางพรรคเพื่อไทยก็จะผลักดันโครงการนี้ เรียกว่าตอนนี้ก็ครบ กระบวนการทั้งหมดแล้ว ดังนั้นจึงเป็นกระแสในสังคมตอนนี้มากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อวันก่อนนี้นะครับ ได้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและ เลือกนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกจากทางพรรคเพื่อไทยมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องประชาชนตอนนี้ ก็มีความหวังว่า จะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทกันนั่นเองนะครับผม สำหรับประเด็นที่หลายๆท่านสงสัย จากการได้ยินข้อมูลข่าวสารต่างๆ กระแสข่าวต่างๆ กันก่อนหน้านี้ ที่ว่าจะให้เงิน 10,000 บาทเนี่ยหลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับ หรือหลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินข้อมูลข่าวสารปลอม ข้อมูลข่าวสารปล่อยกันออกมามากมาย วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถาม และจะมาอธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้ท่านได้หายสงสัยกัน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นลงทะเบียนวันไหน ใครได้บ้าง ใช้ยังไง มีบัตรคนจนจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ เบิกเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหม ใช้ซื้อสินค้าได้ที่ไหนบ้าง คนที่ไม่มีสิทธิ์ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาท ใครบ้าง และห้ามใช้ซื้อสินค้าอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะครับผมเริ่มมีมิจฉาชีพ ออกมาปล่อยข่าวปลอมกันค่อนข้างจะเยอะและมาก และรวมไปถึงส่งข้อความ SMS ให้ท่านกดลิงก์อย่ากดเด็ดขาดนะครับ ถ้ากดเข้าไปนั่นคือเงินบัญชีท่านหายหมดนะครับ และรวมไปถึงเริ่มจะมีแอปปลอมระบาดออกมาแล้วครับ ให้ท่านโหลดแอป และเข้าไปลงทะเบียน อย่าไปหลงเชื่อนะครับ อันนั้นคือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับผม เอาละครับมาฟังเรื่องจริง ชัดๆ ช้าๆ ทีละประเด็น พูดแบบเข้าใจง่าย ภาษาชาวบ้าน ท่านจะได้ไม่ต้องงง ไม่ต้องสงสัยกันอีกต่อไปนะครับ เงินดิจิตอลนี้ถามว่าเป็นเงินอะไรแบบไหนอย่างไร เงินดิจิตอลก็คือเงินที่รัฐ จะมีการโอนให้ หรืออาจจะออกเป็นเหรียญตาต่างๆหรือ อาจจะให้ใช้ ขออภัยครับอาจจะให้ท่านใช้ผ่าน แอปพลิเคชันบนมือถือหรืออาจจะให้ท่านใช้ผ่านบัตรประชาชนก็ได้ตรงนี้ยังไม่มีข้อสรุปอะไรนะครับแต่เป็นเพียงข้อกำหนดเบื้องต้นเท่านั้น 2. ลงทะเบียนใช้เงินดิจิตอลหรือรับเงินวันไหน ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อกำหนดว่าจะให้ลงทะเบียนวันไหนนะครับ และคาดว่าจะ ได้ใช้หรือลงทะเบียน ภายในปีหน้าอย่างแน่นอนครับผมแต่ยังไม่ได้กำหนดวันลงทะเบียน แต่อย่างใดนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับมีบางข้อมูลข่าวสารบอกว่าจะได้วันนั้นจะได้วันนี้ นั่นคือข่าวปลอมทั้งหมดนะครับ ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ผู้ที่เป็นคนไทยนะครับ ที่มีอายุ16ปีขึ้นไปนะครับ ย้ำผู้ที่เป็นคนไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยที่อายุ16ปีขึ้นไป ได้ ทุกคนครับ ต่อไปครับ หลักเกณฑ์ การใช้เงินดิจิตอลที่ทางพรรคเพื่อไทยได้กำหนดหรือเป็นนโยบาย ของทางพรรคเพื่อไทยที่ออกมาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้าง 1. เงินดิจิตอลหลังจาก ลงทะเบียนและ รับเงินแล้วจะต้องใช้ ภายใน6เดือน นี่คือเป็นประเด็นข้อที่1นะครับ 2. ใช้เงินดิจิตอลนี้ ภายในระยะ4กิโลเมตรนะครับผมภายในระยะ4กิโลเมตรนะครับ จากจุด เขาเรียกว่าลงทะเบียนนะครับผม หรืออาจจะเป็น ตาม ทะเบียนบ้านของท่านนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นผู้ที่มีอายุ16ปีขึ้นไปทุกคนนะครับผม ก็ประมาณ50ล้านคนนะครับใช้เม็ดเงินประมาณ5แสนล้านบาท อันนี้ก็คือประเด็นหลักๆนะครับ บางคนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเนี่ยอยู่ห่างไกลจากจุด เขาเรียกว่าทะเบียนบ้านแล้วกันเอาแบบง่ายๆทะเบียนบ้านหรือจุดที่ จังหวัดที่เราอยู่เนี่ยเราจะสามารถใช้เงินดิจิตอลได้ไหม ตรงนี้นะครับตามที่ทางพรรคเพื่อไทยเขาได้แจ้งไว้ก็คือให้ใช้ได้ภายใน4กิโลเมตรแต่ถ้า อาจจะเป็นป่าเขาหรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีร้านค้าอะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะ เลื่อนให้ใช้ในรัศมีที่ไกลขึ้น แต่ถ้าบางคนถามว่าเอ๊ะ เราเนี่ย อยู่เชียงใหม่อยู่โคราชแต่มาทำงานกรุงเทพล่ะ เราจะใช้เงินดิจิตอลนี้ที่ไหนได้ ตรงส่วนนี้นะครับยังไม่มีข้อกำหนดนะครับผม เบื้องต้นกำหนดไว้แค่ระยะ4 กิโลเมตรจาก ทะเบียนบ้านนะครับประมาณนั้น แต่คนที่มาทำงานต่างจังหวัดตามที่ผมบอกอย่างเช่นเป็นคนเชียงใหม่เป็นคนโคราชมาทำงานกรุงเทพจะใช้ได้ไหม ใช้นะใช้ได้ครับแต่จะใช้ณจุดที่ท่านอยู่ คนละที่กับทะเบียนบ้านได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม <coughs> ตามนี้นะครับผม เงินดิจิตอลนี้ เบิกเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือไม่ เงินดิจิตอลนี้ไม่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เงินดิจิตอลนี้นะครับรัฐจะให้มาเป็นในรูปแบบอาจจะผ่านแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่ง หรืออาจจะผ่านแอปเป๋าตังหรืออาจจะให้มาในรูปแบบ เหรียญตราต่างๆหรืออาจจะให้มาในรูปแบบคูปองหรืออาจจะให้ใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็เป็นไปได้นะครับตามที่ทางพรรคเพื่อไทยเขาได้แถลงข่าวออกมานะครับผม ยังไม่ได้กำหนดว่าจะให้ผ่านช่องทางไหน 100% นะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผม ใช้ได้ที่ไหนตามที่ผมแจ้งไปเลยครับก็ภายในระยะ4 กิโลเมตรนะครับแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับว่า ถ้า คนที่อยู่เชียงใหม่อยู่โคราชมาทำงานกรุงเทพ จะสามารถใช้ได้ที่ไหนก็ยังไม่ได้กำหนดอย่างชัดเจนเดี๋ยวจะต้องรอคณะกรรมการที่เขาจะต้องตั้ง ขึ้นมา ภายใต้โครงการนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในส่วนของผู้ที่ ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนี้คือใครบ้าง 1. ต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือ ทั่วประเทศไทยนะครับไม่มีสิทธิ์เลยนะครับผม ต่างด้าวคือใครครับก็คือ ผู้ใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับไม่มีสิทธิ์ได้ครับ 2. ผู้ที่อายุต่ำกว่า16ปี ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับใครที่ จะอายุครบนะครับ16ปีนะครับ ภายในสิ้นปีนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ในส่วนของ จะมีการกำหนดให้ลงทะเบียนวันไหนนะครับอันนี้ก็จะต้องมารอฟังกันอีกครั้งหนึ่งแต่สรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้ามีการให้ลงทะเบียน วันไหน หรือรับสิทธิ์วันไหน ท่านมีอายุครบ16ปีเป๊ะๆก็คือสมมุติวันนี้16ปีแล้วขอให้ลงทะเบียนพรุ่งนี้ นั่นก็คือท่านมีสิทธิ์แต่ถ้าใครที่15ปีกว่าๆแล้วแต่ ยังก้ำๆกึ่งๆยังไม่ถึง16และนะครับวันที่ มีสิทธิ์ลงทะเบียนท่านไม่ถึงอายุ16อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ก็คือสรุปท่านไม่มีสิทธิ์นะครับถ้ายังไม่อายุ16ห้ามใช้ซื้ออะไรบ้าง ห้ามใช้ซื้อ ถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตดูนะครับโครงการรัฐจะกำหนดไว้อย่างชัดเจนห้ามใช้ซื้อเกี่ยวกับ เหล้าเบียร์บุหรี่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ นะครับประมาณนี้นะครับผม สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับหลังจาก เปิดร้านและอาจจะต้องมีการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ จะให้นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนี้ไปจับจ่ายใช้สอยเป็นการกระตุ้นหมุนเวียนเงินนะครับ หลังจากนั้นพ่อค้าแม่ค้าพอได้รับเงินดิจิตอลแล้วก็จะ นำ ในส่วนของรายละเอียดท่านไปเบิกที่ธนาคารเพิ่มเติมเพื่อรับเงินนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ผู้ที่มีบัตรคนจนและสิทธิสวัสดิการรัฐอื่นๆถามว่า จะมีการยกเลิกหรือไม่ ไม่มีการยกเลิกสิทธิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับยังคงใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือเงินคนพิการ เงินผู้สูงอายุหรือเงินเด็กอะไรประมาณนั้นขออภัยครับเงินเด็กไม่เกี่ยวเนาะ ก็ยังคงใช้สิทธิ์สวัสดิการรัฐได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับและเพิ่มเติมคือได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทมาด้วย ถ้ามีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับผม สำหรับคนที่ยังคงสงสัยนะครับว่า รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมที่ผมพูดนอกเหนือจากนี้จะมีอีกหรือเปล่ามีแน่นอนครับเพราะที่ผมพูดนี้เป็น เพียงแค่ส่วนหนึ่งของโครงการที่วันก่อนนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวออกมาว่า จะมีเงินดิจิตอลหรือโครงการเงินดิจิตอลออกมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า นายเศรษฐาทวีสินคือแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยและปัจจุบันนี้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วดังนั้นโครงการนี้จะต้องถูกผลักดัน จากทางพรรคเพื่อไทยมาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อจะได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างแน่นอนครับท่านไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลนะครับ และในส่วนของวันลงทะเบียนนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับว่าจะให้ลงวันไหน และในส่วนของเงินจะได้ผ่านช่องทางไหน ยังไม่ได้มีการกำหนดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับและคาดว่าจะสามารถลงทะเบียนและใช้เงินได้ภายในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับผม สำหรับก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าจะใช้เงินได้ ประมาณ1 มกราคม ซึ่งตรงนี้ผมขอบอกเลยครับ ยังไม่ใช่วันที่กำหนดออกมาอย่างตายตัวและ ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับผมอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับ มันจะมีกระบวนการกลั่นกรองต่างๆนะครับเข้าสภามีคณะกรรมการอีกนะครับผม ซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้แต่งตั้งอะไรเลยก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อใดๆทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เชื่อได้นั่นก็คือมีโครงการนี้อย่างแน่นอนครับผมเพราะนายเศรษฐาทวีสินได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมประกาศออกมาแล้วแต่เขาก็บอกว่า ยังคงต้อง แต่งตั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็ พิจารณาเงื่อนไขต่างๆออกมาก่อนนะครับยังไม่ได้กำหนดวันลงทะเบียนหรือวันใช้สิทธิ์อะไรเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับฟังเข้าใจไหมครับถ้าใครที่ไม่เข้าใจนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามผมได้นะครับ เพราะหลายๆท่าน อาจจะได้ยินข้อมูลข่าวสารปลอมข้อมูลข่าวสารปล่อยมาจึงทำให้สับสนว่าเอ้ยอะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง ช่อง IT มีสาระย้ำนะครับว่า ถ้าไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารจริงผมไม่ลง ข้อมูลข่าวสารที่ผมลงนี้เป็นเรื่องจริงที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ประกาศออกมาเมื่อวันก่อนนี้นะครับ แต่ผมก็ได้บอกไว้แล้วว่า เป็น เงื่อนไขรายละเอียดเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้กำหนดจาก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือ คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องยังคงต้องรอข้อมูลจาก คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ